กี่รอบแล้ว
รอบสุดท้ายแล้วค่ะ
รอบสุดท้ายแล้วเหรอสิบสองโล โอ้โห แต่พี่นุกไม่วิ่งตามนะ <laughs> วิ่งได้แค่นี้วิ่ง pace อะไรคะลูก
นาฬิกาแบตหมดค่ะ
pace อะไรนะ
นาฬิกาแบตหมดค่ะไม่รู้
เอาเลยเอาตายแล้วลูก อ่าเดี๋ยวพี่ดูให้ อ่ะณปัจจุบันนี้นะ ห้าหนึ่งศูนย์ สวัสดีค่ะ เฮ้ยวันนี้วิ่งกี่โลนะ
สิบสองค่ะ
สิบสองโล วันนี้มีวิ่งตอนเช้าสิบสองกิโล แล้วก็วันนี้ไปเรียน
เรียน
ตอนเย็นมีทำอะไรอีกไหม
ตอนเย็นก็เรียนเสร็จก็น่าจะมาวิ่งต่อ
ไปวิ่งต่อด้วย back to back เลยเหรอ กี่กิโลคาดว่า
น่าจะประมาณนี้แหละสิบสองโล
สิบสองโล อ๋อ อันนี้คือการบ้านจากครูดินใช่ไหม หรือว่า
ใช่ค่ะ
พร้อมไหม แบบอยากวิ่งไหม มุ่งมั่นเลย สุดยอดอะ <laughs>